อะไรพาคนไปตายมากที่สุด รักกับชัง ถ้ามีแต่รักไปข้างเดียวตลอดปลอดภัยแน่ แต่ถ้ารักไปครึ่งทาง ความชังมา อันเนี้ยจะอยู่กันลำบาก แต่คนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยคิด ตอนรักก็แม้รักกันหัวปักหัวปั๊ม พอพอชังก็ชังกันหัวฟัดหัวเหวี่ยง จนหัวเสียศูนย์หมดแล้ว ขอให้รักษาหัวให้ดี อย่าหัวร้อน อย่าใจร้อน ดูกันนานๆ แล้วก็อย่าใจเร็ว ชอบเร็วเขาบอกรักง่ายนายเร็ว ถ้ารักยากๆหน่อย มันจะอยู่กันตลอดไป ไม่นาย ไม่เลิกไม่ล้าง ไม่ชิงไม่ชัง อันนี้แหละ หลักธรรมที่พุทธเจ้าวางไว้ให้ สำหรับคนครองเรือน อย่าลืมนะสี่อย่างนะ สัจจะจริงใจต่อกันซื่อสัตย์จนเขาไว้ใจเราก็ไว้ใจเขาเขาก็ไว้ใจเราอยู่กันด้วยความไม่ระแวงแคลงใจมันแสนสุขสบายใจ แต่ถ้าทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชักเริ่มระแวง ก็จะไม่ดี ทะมะ หัดฝึกข่มใจ หัดฝึกเวลาเถียงกันทะเลาะกันหัดฝึกจบไว อย่าต่อความยาวสาวความยืด หัดจบไวเด้อ เถียงกันเนี่ยเราจบก่อน ทางนู้นยังไม่จบมันเหนื่อยต่อไป ถ้าถือข้อสองให้มั่น คนเราจะอยู่กันเป็นสุขมากเลย ข้อสาม อดกั้นอดทน อย่าอยู่กันแบบพูดกันเรื่อยเลยกูชักจะเหลือทนมึงแล้วเนี่ยอีกฝ่ายบอกกูน่าจะพูดก่อนมึงนะไอ้เหลือทน กูทนมานานแล้วนะเนี่ย เขาบอกขันติ ดีกว่าขันแตก พอ อดทนแตก สลาย เกลียดชังมา และก็อย่าลืมนะ ข้อสุดท้ายเนี่ย จะครองเรือนอยู่กันได้ดีที่สุด ต้อง จาคะ เวลาเขาต้องการอะไรเราเสียสละให้จะยากหน่อยก็ลองให้เขาหน่อยแต่นะ แล้วเขาจะชอบใจรักเราตลอดไป ที่บางคนนี่อยู่ไปอยู่ไปไม่เสียสละเลย เคยหุงข้าวให้กินก็ไม่หุงแล้ว เคยทำอะไรให้ดีให้สบายใจ ก็ไม่ทำแล้วไปทำอีกอย่างหนึ่งซะ มันก็เลยกลายเป็นเรื่อง ครอบครัววิปโยค ครอบครัวโศกสัน แทนที่จะเป็นครอบครัวล้ำเลิศครอบครัวประเสริฐสุดครอบครัวสมบูรณ์แบบ